เอาละครับต่อไปคือ diamond นะฮะกับแอปเปิลนะผมเราก็จะได้ diamond แอปเปิลมาแล้วนะครับผม เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผม ParKilleRz นั่นเองนะครับตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับซึ่งก็วันนี้นะครับเป็น mod ที่อ่าน่าสนใจ mod หนึ่งเลยนะครับผมก็ลองเปิดกล่องดูนะฮะปุ๊บอ่าแล้วก็จะเจอกับวัตถุดิบต่างๆนะครับแล้วก็แอปเปิลนะครับผมซึ่งผมลืมหยิบกล่อง craft มาครับผมคือ mod วันนี้เนี่ยจะเป็น mod ที่แบบว่ามันจะมีแอปเปิลที่เราสามารถ craft เพิ่มได้นะครับผมซึ่งจะมีแอปเปิลอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับเป็น game mode อ่า game mode ศูนย์ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคก็อย่างแรกฮะคือ chorus fruit นะครับผมอ่าก็เอามา craft ได้นะฮะซึ่งใช้หนึ่งอันนะครับผมกับแอปเปิลหนึ่งอันปุ๊บเราก็จะได้มาแล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบหน้าตาสีม่วงฮะซึ่งอ่าเดี๋ยวผมจะลองโยนให้ดูนะ แอปเปิลลูกใหญ่มากฮะลูกลูกใหญ่เท่ากล่องกล่องหนึ่งเลยนะครับผม ดูเผินๆนี่เหมือนเป็นลูกระเบิดได้เลยนะครับ ซึ่งดูดิ ตัวใหญ่โคตรๆกินเข้าไปนี่น่าจะจุกได้ทั้งวันเลยนะครับผมสีม่วงนี้มันเหมือนแบบผลปีศาจเลยเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราจะกินเลยแล้วกันป๊อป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  อ่าพอเรากินนะผมเราก็จะได้สถานะ levitation นะครับผมซึ่งก็คือจะทำให้เราลอยได้เนี่ยทำให้เราลอยได้นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งก็จะได้ประมาณหนึ่งนาทีใช่ไหมตอนแรกไม่ก็ห้าสิบกว่าวิอะครับ ก็คือแบบเนี่ยฮะแล้วก็จะละลอยไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมซึ่งถ้าตกมาก็น่าจะตายเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะแบบลองดูว่าถ้าจนกว่าจะหมดเวลาเนี่ยเราจะขึ้นไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ เออวันนี้ที่ผมเล่นนะผมจะอยู่ในเวอร์ชันอ่า หนึ่งจุดสิบจุดสอง นะครับจริงๆมันมีตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ แหละแต่ผมไม่อยากเล่นเวอร์ชันนั้นไงมันดูแบบเก่าไปนะฮะโอเคครับตอนนี้เหลือเวลาประมาณสิบวินะครับผมซึ่งผมน่าจะตกลงมาตายนะฮะตอนนี้ผมสามารถเคลื่อนที่ไปที่น้ำได้ครับแต่ผมอยากลองตกจากที่สูงดูไงเฮ้ยตอนนี้คือ y หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับผมเหลือเวลาแค่สอง หนึ่ง โอ้ยได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับผมแกะ แกะ โอ้ยเหมือนเมื่อกี้เราลงมาทับแกะตายเลยปะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะตรงนั้นนะครับผมทำไมตรงนี้มาเยอะจังล่ะ ไปครับไปครับโอ้นี่ไงโอ้โหของ drop เต็มเลยโอเคเก็บมาก่อน อันนี้ก็เก็บไปครับต่อไปเป็น Ender Pearl นะครับผมก็ใช้ Apple หนึ่งอันนะครับแล้วก็ Ender Pearl ล้อมรอบเลยนะโอเคก็จะได้ Ender Apple นะครับผมซึ่งก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคกินเลยแล้วกันนะครับผมก็เอฟเฟกต์ที่ได้มามันจะชื่อว่า Ender Aura นะครับผมเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บอ่าอ่าที่เหลือไว้ที่กล่องนะครับคือเหมือนว่าสถานะนี้นะผมจะทำให้เราเนี่ยแบบ สามารถวาร์ปได้แบบว่า Ender Pearl มันไม่หายอ่ะเออ คือเห็นป่ะพอเราโยนไปปุ๊บมันก็จะได้ Ender Pearl กลับมาแล้วเราก็จะไม่เสีย damage จากการวาร์ปไปด้วยนะครับผมก็คือแบบว่าค่อนข้างจะดีนะครับผมเอฟเฟกต์นี้ก็คือแบบว่าเนี่ยมีอันเดียวก็คือไปไหนก็ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่เสีย damage ด้วยนะครับอ่า อารมณ์เหมือนแบบเป็น Enderman เลยประมาณนั้นแหละมั้ง ก็ดีนะครับดีเห็นไหมปึ๊บปกติเนี่ยถ้าเราโยน Ender Pearl เนี่ยไปที่ไหนมันก็จะต้องเสีย damage นะครับแต่อันเนี้ยไม่เป็นไม่ไปเสีย damage เลยนะครับแล้วก็ไม่เสีย Ender Pearl ด้วยนะเออใช้มีอันเดียวคือใช้คุ้มเลยครับเนี่ย เอาไปไหนแล้วเนี่ย โอเคกลับที่เดิมก่อนเออเจอเออกลับ กลับที่เดิมกลับที่เดิมโอเค เก็บไปครับผม เออผมต้องเอานมมาด้วยดีกว่าเนาะเอานมไว้แบบว่าล้างสถานะ milk bucket โอเคกินไป โบะอ่าลบล้างสถานะเรียบร้อยครับผมกลับเป็น game mode ต่อไปนะผมเป็นอันนี้นะฮะซึ่งมันอ่านว่าอะไรวะ Pri Primarine Shard นะครับผมก็เป็นไอน่าจะจากไอปราสาทใต้น้ำนั่นแหละเออ ก็ เอาล้อมรอบครับผมแล้วก็แอปเปิลนะฮะปุ๊บเราก็จะได้มาแล้วนะครับผมโอเคฮะก็กินเลยครับผมจะไป สถานะที่เราได้มานะผมก็จะคือ water walk นั่นเองนะครับหรือว่าอ่าวิ่งหรือว่าเดินบนน้ำได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองทำให้ดูเลยดีกว่านะครับอ่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ถือว่าเจ๋งจัดๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเรากด shift มันก็จะจมนะอ่าเผื่อแบบเราอยากดำน้ำไงแต่แบบเวลาปกติอยากวิ่งบนน้ำก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสวัสดีปลาหมึก สวัสดีก็คือแบบ <laughs> ยืนชิวๆอ่ะเหมือนเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งเลยครับผมดูดิ โคตรเท่นะครับผมว่าไงว่าไงวะว่าไงวะ เออก็คือเท่จะจัดเลยนะผมจังหวะนี้อยากดำน้ำก็กด shift ได้นะครับผมก็จะดำน้ำนั่นเองนะฮะอ่าถ้าเรามีเอฟเฟกต์ speed ด้วยน่าจะวิ่งมันนะเดี๋ยวลองก่อนไหมครับ speed เป็นสองร้อยได้ปะ โอ้โหอุ้ยอุ้ยวิ่งทะลุ map แป๊บนึง เร็วเกินไปนะฮะเร็วเกินไป กินก่อน อ่าเอาชิบหายละโอเคแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะทำการ game mode ก่อนนะครับโอเคผมได้ลูกแอปเปิลมาแล้วเดี๋ยวผมจะกินก่อนอ่าตอนนี้เราสามารถยืนได้แล้วโอเคเราจะเอา speed แบบว่าพอดีพอดีแล้วกันอ๋ออันแรกคือเวลาใช่ไหมเอาเป็นสองร้อยวิแล้วกันแล้วก็ความเร็วเอาแค่สองแล้วกันนะครับ ใช่ใช่ไหมอ่าเว้ย speed สามแต่มันมันดูไม่ค่อยเร็วนะสิบเลยได้ไหม เฮ้ยจะเออก็เร็วอยู่นะก็เร็วอยู่นี่ฮะอ้าวพระอาทิตย์ตกแล้วจังหวะนี้ก็ทำเซตไปดิครับก็คือแบบว่าต้องการช่วงเช้านะฮะ คือ easy ครับตอนนี้วิ่งบนน้ำได้นะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นฝั่งกันดีกว่านะครับโป๊ะอ่า อุ้ยอุ้ยวิ่งเร็วจัดๆเลยพอมาอยู่บนบกนะครับผม โอเคต่อไปคือ Emerald นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมต้องล้างสถานะก่อนเอาถังนมไว้เยอะๆเลยดีกว่ามั้งเนี่ยกินไปครับกินไปครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามา craft กันเลยดีกว่านะครับผม Emerald จัดไปนี่โหลูกเขียวเลยนะครับแอปเปิลเขียวก็มานะแต่มันเขียวแบบเขียวแบบเขียวเขียวมิ้นท์ไหมเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวว่าเขียวมรกตแล้วกันอะ ก็เราจะมี absorption นะผม speed แล้วก็ saturation นะครับซึ่ง absorption นี่เป็นเลือดสีสีทองที่เพิ่มเข้ามานะผมส่วน speed สองนี่คือเนี่ยได้จากเมื่อกี้เลยนะครับผมอีกอันนึงนี่คืออะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเป็นฟื้นฟูเลือดปะเดี๋ยวผมจะลองอ่า game mode หนึ่งแล้วก็เอา pig zombie มาดูดีกว่าเพื่อนคู่ใจเราในการทดสอบครับผมมาดิมาดิลองตบเราดิอ่านี่คือเลือดเราก็จะ regen นะครับผมอ่าเห็นไหมโดนตบครับผมเอ้ยจะอย่านะอย่านะเรายังไม่อยากตายนะคือเลือดเราก็จะ regen ไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือสถานะอันนี้นั่นเองนะครับ เออเออเดี๋ยวมานึง <laughs> ไม่ได้มีอะไรจะต่อสู้กับมันเลยตอนนี้ ขอดาบสักอันสิเอ้ยโอเค ได้ดาบเพชรมาหนึ่งแล้วมาดิครับก็มาดิครับตอนนี้คือแบบว่ามีฮิวนะครับผมมีฮิวอ่ะมีฮิวคือผมไม่กลัวนะครับโอเคต่อไปครับผมคือเป็นแบบว่าเอา cocoa bean มานะครับแล้วก็ล้อมรอบครับผมแล้วก็จะได้เป็นแอปเปิลช็อกโกแลตนะครับผมแอปเปิลเคลือบช็อกโกแลตนะฮะจัดไปครับผมซึ่งเราจะได้ weakness มานะฮะ weakness นี่มันช่วยเราหรือว่ามันยังไงกันแน่วะเนี่ยเออ อะ อ้าวอ้าวว่าไงว่าไง อุ้ยผมมีความรู้สึกว่า weakness เนี่ยมันทำให้เราตีอ่อนแรงลงหรือเปล่า <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะครับซึ่งมันเหมือนเป็นการทำร้ายตัวยังไงก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งมันได้แค่ weakness อย่างเดียวเลยเหรอขออ่านใหม่แป๊บนึงนะครับอ๋อได้ weakness กับ speed นะครับผมก็คือเหมือนประมาณว่าแบบได้ speed มาแต่ว่าเราอาจจะอ่อนแออะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคกินนมแป๊บนะฮะเราต้องล้างสถานะก่อนทดสอบครั้งต่อไปครับผมต่อไปเนี่ยจะเป็นอ่า lapis lazuli นะครับผมแล้วก็แอปเปิลนั่นเองโอ้โห แอปเปิลสีน้ำเงินมาเลยนะครับผมจัดไปโอเคเราก็จะได้ haste สองมานะผมก็จะเอาไว้สำหรับการขุดเร็วนะฮะเห็นไหมโอ้โห นี่ฮะก็ขุดได้รวดเร็วนะถึงจะแม้จะเป็นมือเปล่านะครับนี่ก็ตัดต้นไม้แบบเร็วเลยครับจังหวะนี้ อือหือโอเคผมได้ลอง enchant นะครับผมกับอุปกรณ์พวกนี้นะฮะก็เราจะมาดูว่าเร็วขนาดไหนนะผมตอนนี้เรามี haste สองนะฮะแล้วก็มี ที่ขุดไอ้เป็นแบบอ่าขวาน efficiency V เนี่ยครับผมก็โอ้โห เร็วจัดๆเลยนะฮะเนี่ยแบบบล็อกละวิเลยอ่ะเออ ก็คือเอาเรื่องจัดๆนะผมส่วนขุดดินก็อือหือสามารถถางดินได้สบายๆเลยนะครับผมดูดิ <laughs> คือแบบโอ้โห รัวๆครับรัวๆครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราลองขุดหินกันบ้างดีกว่านะครับเว้ยแต่ตอนนี้มันติดแป๊บนึงอ๋อ เอ้ยติดออกเข้าไมค์ก่อน เออโอเค นี่ฮะก็อันนี้ขุดหินนะครับผมโอ้โห โอ้โห ขุดกระจายนะครับผมบันเทิงเลยทีเดียว แค่คุณมีแอปเปิลกับอ่า lapis lazuli นะครับคุณก็จะมีสถานะนี้ได้เนี่ยคือ mod นี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะในการเล่น survival ปกติเนี่ยเออประโยชน์มันค่อนข้างได้เยอะมากๆนะผมสำหรับแอปเปิลพวกนี้นะฮะเหมือนเป็นผลปีศาจนะครับผม <laughs> อะไรประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวผมขุดกลับขึ้นไปก่อนฮัลโหล เอาละครับต่อไปคือ diamond นะฮะกับแอปเปิลนะผมซึ่งใช้ diamond แค่อันเดียวนะผมกับแอปเปิลหนึ่งอันนะครับเราก็จะได้ diamond apple มาแล้วนะครับผมก็คือตามหน้าปกคลิปที่ได้เห็นไปเลยนะฮะก็คือไอ้นี่แหละนะครับซึ่งมันจะได้ resistance นะครับผม health boost แล้วก็ saturation นะครับผมกินเลยแล้วกันโอเค health boost นี่ก็คือนี่ฮะโอ้โหเราจะมีเลือดสองแถบเลยนะผมก็เท่ากับว่ามียี่สิบชีวิตนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิมีหัวใจยี่สิบดวงอ่ะเออแล้วก็จะมีฟื้นฟูเลือดนะผมแล้วก็เหมือนแบบว่าลดแรงกระแทกอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมก็เดี๋ยวเอา pig zombie มาตบดูด้วย Hello man อ่าเออก็มาดิครับก็มาดิครับก็นี่ฮะทั้งฟื้นฟูเลือดนะผมมีเลือดสองแถวคือโกงจะจัดไอ้ไอ้ดีมันเร็วเกินไป อ่าโอ้โห easy ครับผม easy แต่โดนเยอะไปก็ตายได้นะเพราะฉะนั้นหลบออกมาก่อนนะครับผมตอนนี้คือไร้เทียมทานเหมือนกันนะเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเออเออก็คือแบบว่าค่อนข้างโกงนะครับผมแบบ คือถ้าว่าถ้ารักษาตัวดีๆนี่คือแบบว่าโอ้โหแทบไม่ตายเลยนะครับผมเพราะว่าโกงจะจัดอะทั้งฮิวเลือดอะทั้งแบบว่าเลือดสองแถวนะครับผมอะไรมันจะโหดขนาดนี้สมแล้วผมที่เป็นอ่าแอปเปิลเพชรนะผมคือผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าดูดีมากๆเลยนะครับแค่ craft มาก็รู้สึกดีแล้วอะดูดิ สีสวยนะครับสีเพชรเออต่อไปเป็น bone นะผม <laughs> bone แอปเปิลนะฮะ ซึ่งมันจะเพิ่ม luck มานะครับผมซึ่งเท่าที่ผมไปดูมามันจะเกี่ยวกับการขุดแร่เนี่ยแหละเดี๋ยวเราลองเอาแร่มาแล้วกันเอาเป็นแบบว่าแร่แร่นี้อ่าแร่เพชรแล้วกันอ่ะเหมือนแบบว่าเท่าที่ผมดูมานะมันจะขุดได้แค่ เม็ดเดียวอ่ะเออ <laughs> ดูดิปกติโคมันจะได้หลายอันอ่ะแต่เนี้ยมันจะขุดได้แค่อันเดียวอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันดียังไงนะฮะเห็นปะอันนี้คือโคนะครับผมก็คือ <laughs> ขุดได้เท่าไหนก็ได้เท่านั้นนะครับผมซึ่งมันเป็นสถานะที่ผมคิดว่ามันยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคือไม่คือแบบมันชื่อว่า luck คือโชคใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้โชคดีขึ้นนะครับเพราะว่าดูดิ <laughs> ขุดได้แค่บล็อกเดียวเท่านั้นนะครับผมก็เป็นอะไรที่ว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับต่อไปเป็น Nether wart นะครับผมอ่าอ่า Nether apple ครับผม กินเข้าไปกินเข้าไปโอเคสิ่งที่เราได้มานะผมก็คือหายน้ำเอ้ยหายใจใต้น้ำได้นะครับผมแต่ว่าจะแลกมากับไอ้ที่มันขุดไม่ได้ปะไอเนี่ย เดี๋ยวลองดำน้ำแป๊บนึงฮึบเออเนี่ยที่มันตีตีบล็อกไม่ได้นะครับผมซึ่งเป็นสถานะที่แบบว่าเราจะเจอตอนที่แบบว่าเราไปลุยไอ้ dungeon ใต้น้ำอ่ะแต่ว่าก็แลกมากับการหายใจใต้น้ำได้นั่นเองนะครับก็มันก็ดีอย่างเสียอย่างแหละนะครับผมเหมือนกับไอ้ช็อกโกแลตอ่ะเออมันก็ดีอย่างเสียอย่างได้ speed แต่ว่าตีอ่อนแอขึ้นนะครับผมเอาแล้วผมต่อไปนี่จะเป็นอ่า clownfish นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าก็แอปเปิลเอ้ยหรือว่ามันใช้อันเดียววะอ๋ออันเดียวอันเดียว clownfish apple นะผมสีส้มๆนะครับผมเหมือนส้มมากกว่านะเนี่ยคือเราจะได้ slow fall มาครับหรือว่าแบบว่าเป็นการแบบเห็นว่าพอเรากระโดดปุ๊บมัน <laughs> คือแค่กระโดดแค่เนี่ยมันยังไม่ถึงพื้นอะเหมือนแบบว่าตกช้าเออนี่นี่บล็อกนี้บล็อกนี้ดูนะดูนะเฮ้ยจุบเออ ค่อยๆไหล slow ไปครับผมอือหือ โอ้โหโอ้โหยังไม่แตะพื้นอีกอ่าแตะพื้นแล้วฮะ แล้วถ้าเราแบบอยู่บล็อกสูงๆมันจะขนาดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองดูดีกว่าครับผม อ่านี่อยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้โอ้ยโอ้โหใจเย็นนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคผมอาจจะโดดไปถึงทะเลเลยก็ได้ใครจะไปรู้นะผมสามสองหนึ่งเฮ้ยจุ๊บอ่า slow fall <laughs> ค่อยๆล่วงไปนะจ๊ะ อ่าโอ้โหเออถึงทะเลจริงๆด้วยว่ะ โอ้โหโอ้โหไปไกลอีกโอ้โห โอ้โหอะไรมันจะล่วงช้าขนาดนี้นะครับผมเหมือนแบบว่าอืดจัดๆนะฮะ แล้วก็ค่อยๆจมน้ำด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยขึ้นก่อนตอนนี้จะขึ้นก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันก็ดีนะแต่ว่าบางทีมันก็น่ารำคาญนะขนาดอยากจะกระโดดอ่ะมันยังค่อยๆลงเลยนะ <laughs> คือแค่จะกระโดดอ่ะเออมันยังค่อยๆลงอ่ะอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาสรุป Apple ดีกว่านะครับผมโอเคฮะก็ mod นี้เนี่ยมันจะมีอยู่เป็นสิบ Apple ใหม่นะครับผมซึ่งก็ความสามารถก็จะมีแตกต่างกันไปนมแล้วแต่จะเลือกเลือกใช้เลือกกินนะครับผมซึ่งผมว่าถ้าเพิ่ม mod นี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่สะดวกขึ้นนะครับผมอย่างอ่าผมก็ชอบนะ Emerald เนี่ยเออแล้วก็ Ender อันนี้ก็ดีนะครับผมแล้วผมก็ชอบไอ้นี่มากๆเลยอ่าไอเฮสสองอ่ะอะไรวะนี่นี่ lapis นะผมเป็นเป็นแร่ที่ผมว่า เราสามารถหาได้เยอะนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันส่วน diamond นี่ก็ช่วยเยอะเหมือนกันนะครับก็ว่าเป็น mod ที่มีประโยชน์ mod หนึ่งเลยนะผมก็ถ้าใครเนี่ยอยากเอา mod นี้เข้าโหลดเข้ามาเล่นใน Minecraft นะครับผมก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถไปโหลดเล่นกันได้สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสวัสดีสวัสดีครับผม